สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลล์เฟิร์นเบเนลลี่ นครปฐมนะคะ ทุกวันอังคารและวันเสาร์ค่ะ ตัววันนี้จะมาแนะนำตัวรถ ห้าศูนย์สอง ซี ค่ะ เอ่อว่ามีลักษณะเป็นยังไง ตัวนี้จะมีสไตล์สปอร์ตครุยเซอร์ค่ะ เอ่อรูปลักษณ์ ทันสมัย ตัวนี้ จะเป็นโช้คหัวกลับ upside down ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลค่ะ ตัวถังน้ำมันจะขนาด ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ลิตรค่ะ เอ่อ น้ำหนักรถอยู่ที่ สองร้อยหก กิโลค่ะ ตัวนี้ เอ่อ หน้าจอจะเป็นดิจิตอล ตอนกลางวันกับกลางคืนมันจะปรับเปลี่ยนสีได้ค่ะ อัตโนมัติค่ะตัวนี้ อ่า ระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งหน้าทั้งหลังค่ะ ตัวนี้นะคะ เอ่อ วงล้อขนาดล้อ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ตัวนี้ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะ ระบบหัวฉีดค่ะ ตัวนี้ อ่า เราจะมาพูดถึงโปรโมชั่นของเขานะคะ ตัวนี้จากโปรโมชั่น Gift Voucher หนึ่งหมื่น บาท เราเพิ่มให้เลยค่ะ เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อ่า รับประกันเครื่องยนต์ สาม ปีไม่จำกัดระยะทางค่ะ ฟรี ค่าเช็คระยะ สี่ ครั้ง อ่า ทะเบียนพรบ รับประกัน เอ่อ ประกันชั้นหนึ่งค่ะ ตัวนี้ของวิริยะค่ะ หนึ่งปี อืม วันนี้ก็มาดูสไตล์ของเขานะคะ รูปทรง สีจะมีทั้งหมด สาม สีค่ะ น้ำเงิน เอ่อ สีดำ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่ง มันจะเป็นสีออก เอ่อ ทูโทนค่ะ สองสี จะเป็นออกม่วง ม่วงน้ำตาลค่ะ อีกสีหนึ่ง อ่า แล้วก็จะมีเสื้อหน้าฝนแล้ว เป็นสกอยโก้ค่ะ ตัวนี้ เอ่อ ผ้าทำมาจากไนลอนค่ะ ผ้าไนลอนนะคะ เอ่อ จะมีกาดทั้งหมด สี่ จุดค่ะ มีข้อศอกสองฝั่งหัวไหล่ค่ะ ตัวนี้ ผ้ากันน้ำได้ค่ะ กันแดดได้ ใส่สบายค่ะ อืม ราคาเขาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ตัวนี้ ถ้าสนใจก็ซื้อสั่งซื้อกันได้นะคะ
เองเอากูอีกของแล้วไอ้นี่เสียงดี
อ่ะลืมบอกไปราคารถตัวนี้นะคะ สองแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทค่ะ เอ่อออกรถเริ่มต้นรถ Gift Voucher แล้วนะคะ อยู่ที่เอาออกรถได้เลย เก้าพันสี่ร้อย บาทค่ะตัวนี้ ถ้าสนใจโปรโมชั่นหรืออะไรก็ทักมาได้นะคะใต้ inbox เลยค่ะ แล้วก็อยากจะถามว่าถ้าหมดโควิดแล้ว ลูกค้าสนใจไปทริปไหนบ้าง ไปเที่ยวที่ไหนหรืออะไรก็ พิมพ์ไว้ใต้โพสต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตอบโพสต์ทีละโพสต์เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ